หวานไม่หยุดเลยจ้าสำหรับคู่รักคู่ฟินในวงการบันเทิง อย่างพระเอกหนุ่มหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ กับนางเอกสาวยาย่าอุรัสยา ที่ไม่ว่าจะทำอะไรไปไหนมักมีโมเมนต์หวานๆมาให้ชม อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยครั้ง จนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีได้แล้ว วันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวยาย่าอายุครบ 28 ปี ทางด้านหวานใจอย่างณเดชน์ก็ไม่พลาดจะโพสต์ภาพหวานๆอวยพรวันเกิดให้ซะหน่อย ใจความว่าเจ้าของวันเกิดที่น่ารักสำหรับผมเสมอ แม้อายุจะ 28 ปีแล้ว แต่น้องก็ยังคงเป็นสาวน้อยผู้ร่าเริง กินเก่งเหมือนเด็กๆอย่างมีความสุข พี่ขอร่วมเดินทางกับน้องตลอดไปนะครับ งานนี้ญาญ่าถึงกับรีบเข้ามาตอบว่า แฮ่แฮ่ thank you นะคะ